ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม League of Legends ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะ เอาละไปสนุกกันเลย ฮัลโหลวันนี้จะมาเล่นแบรนด์นะครับ แบรนด์ skin ใหม่ Street Demon Brand ดูท่า warp สีชมพู เฮ้ย แอนิเมชันมันสวยดีนะดูดิ Dark Harvest เอ้า ฮ่าฮ่า 1v2 ตัวอะไร เฮ้ย เคนจะมาแกงเจอลูกไฟบรรลัยกัน เลเวลดิฟ เอ้า ไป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  สวย ต้องไปช่วยบนแล้วมั้ง โอ้โห ได้อย่างนี้เลยเหรอ ไม่ตายด้วย ยังไงดิเซน ไม่มีแฟลช โอ้ยโซนหนึ่งเวฟไม่โดน
적을 처치했습니다.
เซต กำลังไป สู้ได้ ชิงชิงชิง เฮ้ยมันเจ้าลิฟต์ ผมว่าน่าจะไหวนะ เอา ชิบหาย ว้าว <laughs> ท่ามันเยอะวะ เซ็ตเซ็ตเซ็ต เอ้า ตาย แจ็คมันมาออแล้ววะ เฮ้ย อุ๊ยโดนไฟเผาตาย <laughs> เคนคอมเมตอ่ะ โอ้โหแฟด โอ้ยเมื่อกี้อันตีผมก็ใช้คุ้มมากอะ เฮ้ยแจ็คเข้าหลังชิบหายละเตะทิ้งเตะทิ้ง ช้าไปเปล่า ชิ่งชิ่งอ้าวเซตตายละ เพื่อน ช่วยด้วย ดูดิ แจ็คเลือดหนึ่ง โคตรแรง โดน รอซื้อ โอ้ยแบรนด์มันแรงอย่างนี้เหรอ เอ้ย มันเป็นแผน ล็อก สวย เฮ้ย ปุ่มอีกไนเผา แฟดไปก็ตายอยู่ดี <laughs> น็อกเทิร์นกำลังมาเพื่อน เอา
적을 처치했습니다. 적을 처치했습니다.
มันจะโดดใส่ใครครับจังหวะนี้ อันตีไปแล้ว ตาย คิวแฟด เอา
막을 수 없습니다.
อุ้ยรอบสวยกัน